โซ่ราวลิ้นแล้วก็ชุดกลไกปรับตั้งความตึง หมายเลขเก้า ยางนำโซ่ก็คือ ยางกลิ้งระหว่างกลางนะครับก็คือประคองโซ่นะครับตัวบนและตัวล่างนะครับให้มัน balance กันตลอดเวลาตัวนี้ก็ถ้าสึกก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
เล่นง่ายๆยัง
หมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบนะครับก็จะเป็นตัว ยึดยางกลิ้งโซ่นะครับเมื่อสักครู่นี้เองตรงหมายเลขเก้า ก็คือแหวนหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยคือแหวนป้องกันน้ำมันซึม นะครับหมายเลขสิบก็คือตัวน็อตยึด ยางกลิ้งนะครับนำโซ่เนี่ยระหว่างโซ่บนโซ่ล่างก็คืออยู่ระหว่างกลางนั่นเองนะครับ
แหวนนี่มันเป็นแหวน
ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ด เป็นเฟืองกดโซ่ตัวล่างนะครับชุดกลไกตัวนี้จะมีทั้งหมดสามตัวเลยในการกดโซ่หรือประคองโซ่ทั้งตัวบนทั้งตัวล่างนะครับหมายเลขสิบเอ็ดก็จะเป็นตัวล่างเป็นประคองโซ่ตัวล่างเยอะแล้วองค์ประกอบชุดนี้ของโซ่ราวลิ้นเนี่ยทุกอย่างสำคัญหมดทุกตัวสำคัญหมดเลยทำหน้าที่ประคองโซ่ไม่ให้เกิดความเสียหายให้มัน balance ตลอดเวลาเลยไม่ให้เกิดเสียงเลยครับ หมายเลขสิบสามก่อนเลยครับหมายเลขสิบสาม เป็นน็อต ยึด ตัวกดโซ่ราวลิ้นหรือชุดกลไก กดโซ่ราวลิ้นนั่นเองนะกดความหรือแกนชุดปรับ ความตึงของโซ่ราวลิ้นนะครับหมายเลขสิบสามเป็นน็อตยึดนะครับ หมายเลขสิบห้าเป็นแหวนกันน้ำมันซึม หมายเลขสิบสี่เป็นน็อตยึดจานโซ่ราวลิ้นจะมีสองตัวนะครับหมายเลขสี่เป็น น็อตยึดจานโซ่ราวลิ้นนะครับเยอะแล้วชุดกลไกชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องศึกษากันนิดนึงว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้างทุกตัวสำคัญเลยนะครับชุดนี้และเป็นชุดหัวใจหลักด้วยที่จะต้องตั้งค่าให้ถูกต้องด้วยการตั้งค่าจานโซ่ราวลิ้นนะครับจานไฟข้อเหวี่ยง จะต้องสัมพันธ์กันตลอดเวลานะครับ